ข้อมูลเบื้องต้นของโรงเรียนท่าแร่ศึกษา โรงเรียนท่าแร่ศึกษา เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดกลาง ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2527 บนที่ดิน ซึ่งนายกำมะหยี่หานริน และนายบัวลืมยงบรรทม เป็นผู้บริจาค โรงเรียนท่าแร่ศึกษา ตั้งอยู่เลขที่ 55 หมู่ 4 บ้านหนองบัวทอง ตำบลท่าแร่ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร บนพื้นที่ 58 ไร่ 1 งาน 66 ตารางวา เปิดสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนท่าแร่ศึกษา รับนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ คือ ตำบลท่าแร่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ตำบลบ้านแป้น ตำบลนาแก้ว อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร ภายใต้อัตลักษณ์ที่ว่า สุภาพเรียบร้อย และสง่างาม มีเอกลักษณ์คือ พุทธคริสต์เป็นหนึ่งเดียว สีประจำโรงเรียนคือ สีม่วงขาว ปัจจุบันมีนักเรียน 493 คน บริหารงานโดย นายอาทิตย์ คูรีรัง ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแร่ศึกษา นายกวีศิลป์หนูทอง รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าแร่ศึกษา มีข้าราชการครู 26 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และครูธุรการ 1 คน โดยมีวิสัยทัศน์โรงเรียนท่าแร่ศึกษาที่ว่า โรงเรียนท่าแร่ศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีจิตสาธารณะ ก้าวทันเทคโนโลยี น้อมนำศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ศิลปวัฒนธรรม และรักสิ่งแวดล้อม ผลงานของโรงเรียนท่าแร่ศึกษา 1. รางวัลระดับเหรียญเงิน ผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2561 ระดับภูมิภาค เรื่อง ฟาร์มไส้เดือนโรงเรียนท่าแร่ศึกษาประชารัฐ นวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคมที่ยั่งยืน โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2562 2. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 68 ปีการศึกษา 2561 3. รางวัลชนะเลิศการประกวดโอท็อปจูเนียร์ระดับประเทศ โดยกรมพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2561 4. รางวัลระดับเหรียญทอง ผลงาน 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรม ประจำปี 2562 ระดับภูมิภาค เรื่อง ฟาร์มไส้เดือนโรงเรียนท่าแร่ศึกษาประชารัฐ นวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน โดยสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2562 5. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดการแข่งขันการแสดงมายากล ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 งานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรม วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 6. โรงเรียนได้รับรางวัลเสมา ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2561 7. โรงเรียนท่าแร่ศึกษา เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนปลอดบุหรี่ ประจำปี 2562 กรมควบคุมโรคที่ 8 จังหวัดอุดรธานี กระทรวงสาธารณสุข และได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณระดับประเทศ โรงเรียนพัฒนานวัตกรรมโรงเรียนปลอดบุหรี่ดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2562 โดยมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ 8. ชมรมกลุ่มไส้เดือนตัวน้อย ได้รับรางวัลความยั่งยืนสู่การเป็นผู้ประกอบการรุ่นเยาว์ OTOP Junior Contest 2018 โดยกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย 9. โรงเรียนท่าแร่ศึกษา ได้รับคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นโรงเรียนที่จัดกิจกรรมเชิงบวกด้านสิ่งแวดล้อม ที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนในสังกัด ประจำปี 2564 10. โรงเรียนท่าแร่ศึกษา ผ่านการรับรองการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคม 2564 11. รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดการแข่งขันการแสดงมายากล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 12. รางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขันเวทคณิต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 จากผลงานและรางวัลที่ได้รับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้คือหลักประกันคุณภาพของโรงเรียนท่าแร่ศึกษา